กิจกรรมการเวียนเทียน ซึ่งถือได้ว่าหลายคนก็อนุโมทนานะครับ แต่เมื่อวานที่ผ่านมาฝนก็โปรยปลายไปในหลายพื้นที่
ค่ะ
ซึ่งหลายจังหวัดเองก็จัดกิจกรรมนี้ ซึ่งถือได้ว่าเป็นวันสำคัญของพุทธศาสนานะครับ เนื่องในวันอาสาฬหบูชา พร้อมที่จะน้อมนำตนเองเนี่ยรักษาศีลลดละเลิกอบายมุขนะครับ ตลอดพรรษาถวายเป็นพุทธบูชา หลายจังหวัดด้วยกันเป็นอย่างไรไปติดตามครับ
วันนี้เวลา 18 นาฬิกา ณ พระวิหารวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารวัดใหญ่ นายรณชัยจิตวิเศษผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีเวียนเทียน เนื่องในวันเทศกาลอาสาฬหบูชา และวันเข้าพรรษาประจำปี 2565 ของจังหวัดพิษณุโลก เริ่มจากประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเบื้องหน้าพระพุทธชินราชภายในวิหาร หลังจากนั้นถวายปัจจัยและเครื่องไทยธรรมแด่ประธานฝ่ายสงฆ์ ประธานฝ่ายสงฆ์กล่าวสัมโมทนียคถาและร่วมเวียนเทียน โดยมีหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการพนักงานรัฐ พร้อมด้วยพุทธศาสนิกชน ร่วมเวียนเทียนกันอย่างหนาแน่น ภายใต้มาตรการป้องกันโควิด -19 บรรยากาศพุทธศาสนิกชนสวมหน้ากากอนามัยร่วมเวียนเทียนอย่างต่อเนื่อง ท่ามกลางฝนโปรยปราย แต่ประชาชนหลายคนที่ตั้งใจร่วมพิธีสำคัญทางพระพุทธศาสนา โดยก่อนจะเวียนเทียนหลายคนมาร่วมทำวัดเย็นสวดมนต์ รวมถึงประชาชนที่เดินทางมากราบสักการะขอพรองค์พระพุทธชินราช เพื่อความเป็นสิริมงคล อีกทั้งเป็นการสืบสานประเพณีสำคัญเพื่ออยู่คู่กับสังคมของชาวไทยสืบไป ที่อุโบสถวัดมณีบรรพตวรวิหารวัดเขาแก้วอำเภอเมืองตาก จังหวัดตาก นายสมชัยกิจเจริญรุ่งโรจน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก พร้อมด้วยนางวันฤดีกิจเจริญรุ่งโรจน์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดตาก รองผู้ว่าราชการจังหวัดตาก หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ และพุทธศาสนิกชนชาวตาก ร่วมฟังพระธรรมเทศนาและเวียนเทียน ซึ่งเป็นกิจกรรมส่งเสริมพระพุทธศาสนาเนื่องในเทศกาลวันอาสาฬหบูชาและเข้าพรรษา พุทธศักราช 2565 เพื่อเป็นการบูชารำลึกถึงพระรัตนตรัยอันประกอบด้วยพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ที่วัดมณีสถิตกปิฏฐาราม พระอารามหลวง ตำบลอุทัยใหม่ อำเภอเมือง จังหวัดอุทัยธานี นายขจรเกียรติรักพานิชมณี ผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานี นายอลงกตวรกี รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานี ส่วนราชการและประชาชนร่วมเวียนเทียน เนื่องในวันอาสาฬหบูชา และวันเข้าพรรษาพุทธศักราช 2565 สานโครงการจัดงานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว เป็นการส่งเสริมกิจกรรมของพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรือง ตลอดจนให้ประชาชนได้ยึดถือปฏิบัติสืบทอด เพื่อช่วยกันทำนุบำรุงรักษาให้คงอยู่กับสังคมไทยสืบไป ทั้งนี้วันอาสาฬหบูชาตรงกับวันเพ็ญเดือน 8 เป็นวันคล้ายที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงปฐมเทศนา โปรดปัจจวัคคีย์และพระโกฏัญญะ ในจำนวนพระปัจจวัคคีย์ทั้ง 5 ได้ธรรมจักษุขอบรรพชาอุปสมบทต่อพระองค์ เป็นพระอริยสงฆ์องค์แรกของพระพุทธศาสนา และทำให้พระรัตนตรัยครบองค์ 3 คือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ขณะที่วันเข้าพรรษาก็นับว่าเป็นวันสำคัญในพระพุทธศาสนาอีกวันหนึ่ง ที่พระสงฆ์เถรวาทจะอธิษฐานว่าจะพำนักอยู่ณที่ใดที่หนึ่งตลอดระยะเวลาฤดูฝน ที่มีกำหนดระยะเวลา 3 เดือนตามพระวินัยบัญญัติไว้ โดยไม่ไปค้างอ้างแรมที่อื่น โดยช่วงจำเวลาพรรษา 3 เดือนนั้น เป็นช่วงเวลาโอกาสสำคัญในรอบปีที่พระสงฆ์จะได้มาอยู่จำพรรษารวมกันภายในอาวาสหรือสถานที่ใดที่หนึ่ง เพื่อศึกษาพระธรรมวินัย จากพระสงฆ์ที่ทรงความรู้ ได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์และสร้างความสามัคคีในหมู่คณะ สำหรับการเวียนเทียนนั้นนอกจากจะเป็นการแสดงความเคารพบูชาต่อปูชนียบุคคล หรือปูชนียสถานที่สำคัญทางพุทธศาสนาแล้ว ยังเป็นกุศโลบายเตือนสติให้ตระหนักถึงวัฏสงสาร หรือการเวียนว่ายตายเกิดอย่างไม่มีที่สิ้นสุด เพื่อให้ได้ใช้ชีวิตไม่ประมาทอีกด้วย ที่วัดบึงกระดานหมู่ที่ 3 ตำบลบึงกระดาน ตำบลบ้านป่า อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก พระครูเกษมวาปีพิสัยรองเจ้าคณะอำเภอเมืองพิษณุโลกเจ้าอาวาสวัดบึงกระดาน ได้จัดพิธีตักบาตรเที่ยงคืน พระมหาอุปคุตเจ้า พระอรหันต์แห่งโชคลาภ โดยมีนายรณชัยจิตวิเศษผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก นายมนชัยวิวัฒนาถนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลก ว่าที่ร้อยตรีอิทธิพลบุพศิริ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลก พร้อมด้วยพุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดพิษณุโลกและจังหวัดใกล้เคียง รวมเข้าร่วมพิธีกันเป็นจำนวนมาก ทุกวันเพ็ญที่ตรงกับวันพุธจะมีพิธีตักบาตรพระอุปคุตเที่ยงคืนหรือวันปันเป็งปุตซึ่งเป็นปีตรงกับวันอาสาฬหบูชา วันพุธที่ 13 กรกฎาคม วันพระใหญ่ขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 โดยทางวัดบึงกระดานได้จัดพิธีบทขอโชคลาภพระอุปคุต 108 จบ ตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งพระสงฆ์ 99 รูป พุทธศาสนิกชนที่เข้ามาร่วมงานได้รับเหรียญพระอุปคุตเหล็กน้ำพีเพื่อเป็นความสิริมงคลหนุนเสริมโชคลาภต่อไป